iPhone Mirroring นะครับใน iOS 18 แล้วก็ macOS 15 นะครับ ตัวนี้เป็น Public Beta อยู่นะครับ แต่ว่าบางชั้นก็ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับในส่วนของขนาดหน้าจอของ iPhone Mirroring บนหน้าจอ MacBook นะครับ เราสามารถไปที่มุมมองนะครับ แล้วเลือกปรับขนาดได้นะครับ เช่นให้เล็กลงนะครับ นะครับ ก็สะดวกดีนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของการใช้งานแต่ละคนนะครับ บางคนอาจจะชอบจอขนาดปกติ หรือบางคนชอบจอเล็กนะครับ หรือว่าต้องการปรับให้หน้าจอนั้นมีขนาดใหญ่นะครับ ก็เลือกได้นะครับนี่ครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นขนาดปกติอยู่นะครับ ถ้าขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ หากเป็นหน้าจอ MacBook 13 นิ้วนะครับ ก็จะมีตัว dock ด้านล่างบังอยู่ให้เราเลือกตั้งค่าซ่อนตัว dock ด้านล่างนะครับ เพื่อจะดูเต็มหน้าจอได้ปกตินะครับ นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับในการใช้งาน หน้าจอ iPhone ขนาดใหญ่กว่าหน้าจอปกติใน MacBook ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับ เพื่อลองไปใช้กันดูตัวนี้ยังเป็น Public Beta ตัวเต็มก็ได้ใช้